เดี๋ยวนี้เดี๋ยว เอา
โอ้ยร้านแห่งนี้เด้อ ข่าวโดนน้ำคนกุ๊กกุ๊ก
อ่ะเซรั่มยืนตรงนี้เลยเหรอ
น้ำอันนั้นน้ำ
ขอบตา ขอบตาแล้ว
มาช่วยกันยกกันเร็ว
ไว้ใครรถ
ชิมหน่อยแล้วก็ ขวดต่าง
เล็กโดนไปกรึบนึงเลยเหรอ
อันนี้นะ
จะจุดประทัดแล้วนะ
เซล่าถอยมานี่ค่ะลูก เร็วเร็วเซล่ามานี่ เซล่ามานี่
ตาดูตาแล้ว
เอาน้องถอยไปเลย ดันมาลูกดันมา เอ้ยดันมาเอ้ยดันมา ถอยมา ตาคือปัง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  ปัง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 
ไปดูเซล่าด้วยเร็ว
ปังปัง
มันต้องดึงกระดาษขาวออกหรือเปล่า
รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องไง
รอก่อนก็ได้
ไม่ดับแล้วค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เพราะต้องวิ่งนะ วิ่งมองเลยนะไม่ใช่หันไปบันไดนู่นนะ เอ้ยเสียว
ปังปังปัง ปังปัง
ไม่ลงเลย หล่นมาแล้วครับ จดอันเล็กเหรอ
ดูสิ
นี่พอเก็บมา นั่นที่ว่าที่พื้นอ่ะ เพราะ
น้องตัวเลยน้อง
เลขอะไรคะ
โอ้โห
สวยจังเลย
เลขมาก เลขลาววะเนี่ยสี่ตัวเนี่ย
อ่ะโชว์หน่อยเพราะ
สี่ตัวตรง
มีกี่เลขแล้วน่ะ
โอ้โห เลขโคตรเยอะ ไม่เคยเห็นเลขเยอะขนาดนี้
เออทำไมเลขเยอะจังเลยวะ
ก็ถึงว่าไงเขาบอกว่าเอาไปลาวไทย อะไรก็
เอากันให้ถูกให้รวย
เนี่ย ลาวตรงเขาว่า
ให้รวย
ชอบไหมเซร่าชอบไหมคะ
สวยสวยสวย
ดูพี่เชล่า
สวยผม
เหล็กรวยเหล็กรวย เลขรวย
ดูพี่เซล่า
อ้าวยกกลับกันแม่ที่ด้วยบ้าน
เลขมันรวยมันสวยจัง
ดูแม่ทำ นั่นกูเกียดเดิน
อะไรนะคะ
นักกันน่ะนั่นน่ะนักกันน่ะ พอยกขึ้นมาอย่าน้องรับ
ดีดีตื่นร้องไห้แล้วหา
ไม่ตีก็
ไปดูทีวีกันดีกว่า
ในบ้านเนี่ยไปละเองนะ